ใครที่อยากลิ้มลองรสชาติซูชิคำโตๆมาที่นี่ได้เลยร้านซูชิคำโตนะฮะผม ซูชิบอลนะฮะคำเดียวนะ จะให้ผมกินคำเดียวเลยหรือว่าให้กิน กราบสวัสดีครับวันนี้ครับเจอช่อง The Auns นะครับผม
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames don't rip it up, you just gotta hand me the rock. Take
ขออนุญาตถอดแมสนะครับผมคือมันแมสนี้มันเก็บเสียงฮะวันนี้เราจะพามาที่ร้านซูชิจากที่ว่าล็อกดาวน์มานานอ่ะคือเราก็อยากกินอะไรที่มันแบบพิเศษใช่ไหมนอกจากข้าวหมกหน้าซอยเนี่ยผมเป็นคนชอบซูชิมากนะผมก็เลยอยากจะลองแบบกินซูชิสักร้อยชิ้นไม่รู้ว่าร้านเขามีพอหรือเปล่าวันนี้เราอยู่ร้านซูชิที่ถนนรวมมิตรนะครับผมร้านเขานี่คือมันจะอยู่ข้างๆเซเว่นนี่คือเซเว่นในรวมมิตร ถ้าเอ่ยถึงรีเฟกนี่น่าจะรู้นะเซเว่นหน้ารีเฟกครับผมไม่รอช้าดีกว่าผมหิวละวันนี้ผมมากับ กับ กับทีมงานคนเดิมนะฮะ <laughs> นี่นะฮะตากล้องของผมหิวยัง หิวยัง หิวเลย
ซูชิ
ฮะ
ซู
<laughs> หิว อะไรคือ ชูชิคืออะไร
ซู
ชูชิ นี่นะถึงแล้วนี่คือเมนูร้านเขานะครับผมโอ้โหนี่คือแบบกินไม่หมดอ่ะมีตั้งแต่ราคาสิบบาทถึงหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านเขามีซูชิอะไรบ้างนะ ไปกันเลยครับผมเข้าไปเลย โอเคครับเดี๋ยวสั่งมีครบใช่ไหมกันด้านนี้มีครบมีครบนะ โอเคคือผมจะสั่งทั้งหมดนะแต่ว่าคำนวณตังค์แป๊บนึง <laughs> นะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับผม นี่ครับผมคือตอนนี้เราให้พี่เขาใส่แค่เฉพาะในนี้นะเพราะว่าคือในเมนูกับในถาดที่เขาตั้งไว้เนี่ยคือมันมีไม่ครบต้องให้เขาเอาเฉพาะในถาดเนี่ยคือจะซื้ออย่างละชิ้นนะกินที่นี่แล้วก็เรามาดูกันว่ารสชาติในแต่ละชิ้นจะเป็นยังไงนะฮะนะไปดูกันว่า อาหารมาแล้ว ระหว่างรอเขาใส่จานให้นะครับผมน่าเสร็จแล้วแหละ ไปนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาให้ ซอสชูยุไม่รู้พูดถูกไหมนะซอสชูยุ นี่นะผมซูชิมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามากินดีกว่าว่า ซูชิแต่ละชิ้นนี้รสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะสันทยายออกมาให้แบบให้รู้เลยว่าซูชินั่นน่ะรสชาติแบบไหนนะฮะ วันนี้เป็นคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับผมเราจะกินกุ้งนะครับคำโตจริงๆนะฮะ อีกสักชิ้นนะครับผมผมขอเป็นเนื้อสไลด์ดีกว่านะ เยิ้มเยิ้ม โคตร โคตรอร่อยอ่ะ เด็กไม่อยู่แล้วขอเป็น กุ้งนะกุ้งอะไรไม่รู้คือชื่อเมนูผมไม่รู้สักอย่างหนึ่งเลย ไม่เป็นไรดูดู detail ก่อนแล้วกันนี่นี่อันนี้กุ้งเทมปุระไม่ใช่ น้องเกียววาซาบินะฮะ พอดีผมเป็นคนที่ว่า คออ่อนเรื่องวาซาบินะฮะ น้ำตามาแล้วครับ โอ้ my god อ้าวลวกอ้าวหายไปหมดเลยมือคุก อืม อืม อร่อยครับใครอยากจะมาลอง ซูชิคำโตยะลาครับผมถนนรวมมิตรแล้วมาลองชิมเองว่ารสชาติร้านเขาจะเป็นยังไงนะฮะอร่อยทุกหน้าเลยอะซูชิบอลนะฮะคำเดียวนะ จะให้ผมกินคำเดียวเลยหรือว่าให้กินทีละนิด อืม เมาซูชิตอนนี้ เนื้อปลากระเบนไม่ใช่ <laughs> แต่จะให้เพื่อนๆดูนะว่าเหลือกี่อย่างแต่ว่าผมไม่ไหวแล้วยังเหลือตั้งเยอะเลย เยอะมาก ที่เหลือเดี๋ยวผมจะให้เขาไปใส่กล่องให้นะครับผมคือไม่ไหวแล้วเอาไปฝากเพื่อนๆเราที่สตูดีกว่านะฮะก็อย่าลืมนะครับผมที่นี่ถนนรวมมิตรนะฮะซูชิคำโต ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่อยากลิ้มลองรสชาติซูชิคำโตโตนะฮะคือมาที่นี่ได้เลยร้านซูชิคำโตนะฮะผมซอยรวมมิตรนะครับผมข้างเซเว่นหน้ารีเฟกยะลานะฮะก็คือกินไม่หมดเขามีบริการใส่กล่องให้นะฮะใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้ให้ไปรีวิวร้านไหนหรือว่าจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกด sub นะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ The Auns นะครับผมก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายยังมีอะไรพูดไหมไม่มีนะบ๊ายบายแล้วกันบ๊ายบายครับผม
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock.